สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่องแจ่มใส Channel เหมือนเดิมนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นเกม Toca Life World แบบโปรกันนะคะ แต่วันจะไม่แนะนำให้สอน แต่ถ้าใครอยากโหลดก็ไม่มีลิงก์นะ แต่ว่าไปเขียนว่าวิธีโหลด Toca World แบบโปรนะ ใช้ได้จริง โอเค เรามาเริ่มเข้ากันดีกว่า เรามาหาความรักกันแบบดูคลิปคนอื่นไปด้วยนะฮะ เพราะว่าจำไม่ค่อยได้
Toca Boca.
ร้อย เดี๋ยวไปตอนเข้ากันเลยดีกว่า โอเคมาแล้ว เมืองแรกที่ผมไปดูมานะฮะ โอ้ยลีลาเหลือเกิน เมืองแรกที่ผมไปดูมาจำไม่ได้ว่าเป็นที่ไหน ผมจำไม่ได้ความจำผมเสื่อมไปแล้ว เหมือนจะเป็นตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอเข้าไปดูก่อน <laughs> โอเคมาแล้ว อุ๊ยมีเชอรี่ด้วย <laughs> แกจงไปตกแต่งซะ มาเอาของกินซะหน่อยดีกว่า ตัวผมอยู่ไหน ผมไปแต่งลงเล่น แล้วก็เบลออีกนิดนึง อ๋อ น้อนแมว ใส่น้อนแมวลงในกระเป๋า โอเค อุ๊ยไปขโมยหมวกคุณลุงบ้านมา โอเค เอาของฉันมานะ โอเค เรามาหาของกินกันดีกว่า โอเค เยี่ยม โอเค ไปแป๊บนึงผมขอใช้ตรงนี้งั้นกินเลยนะ ขอบใจที่ให้ยืม โอเคอะ ผมเห็นว่าเขาเอาปลาตัวนี้หนีนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยปลาขึ้นบก แล้วเราก็เอาการ์ดตรงนี้มานั่นเอง แล้วก็เขาก็เปิด โปสเตอร์ตรงนี้แล้วก็เอาการ์ดอันนี้ไปแปะนะ อ๋อ เดี๋ยวผมมาแล้วผมไปดูอีกรอบ โอเค ผมไปดูมาแล้วนะฮะ เขาหยิบกระดาษก้อนนี้ขึ้นมาแล้วก็เปิด 2 1 8นั่นเอง โอ้โห เอาเงินมาทำไมเนี่ย <gasps> มานี่ โอ้ยผมชอบมานี่ นี่มีเงินอยู่ โอ้ใช่ ผมลืมไปว่าเงินมากินได้นะฮะ นี่คือเงินช็อกโกแลตนั่นเอง กินทั้งหมดเลย อร่อย <laughs> นี่คือของล้ำค่าของผม ส่วนผมจะเอาไปใส่แทนนะเหรอ เดี๋ยวผมไปหาแป๊บนึง นี่ไงล่ะ ของล้ำค่ามาก โอเค ได้แล้ว อุ้ย ไปขโมยเก้าอี้เขามาด้วย โอเค เดี๋ยวมีตรงไหนอีก เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ นี่คืออะไรอะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้มากเลย โอเค เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะออกก่อน โอเค โอเค ไปดูมาเขากดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ว้าว เอ๊ะ ขึ้นเอาขึ้นมาใหม่ เย้ ฮะ ไป เดี๋ยวผมขอดูไว้ ผมก็จำไม่ โอเค แต่ผมขอดูก่อนว่ามันมีอะไรดีนะ โอเค เนื่องจากมันไร้สาระมาก ผมก็เลยเปิดได้แล้ว แต่ว่ามันไม่ใช่ความดีใจสำหรับผม เนื่องจากเราไปลอกเลียนคนอื่นมา ผมก็เลยมาหาเองแม่งนะฮะ จะออกแล้วก็หาเองทุกที่เลยนะฮะ โอเค ล่าคันเหลือเกิน แล้วเสียงผมเบาผมก็ขอโทษด้วย เพราะตอนนี้ผมเบื่อมาก เราจะมาหากันด้วยตัวเอง แต่โดยเฉพาะมันจะมีตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่รู้ เมืองนี้ผมก็ขายหมดแล้ว เออเมยก็ไม่น่าจะมีนะ แต่เมืองนี้เรายังหาไม่ทั่ว ลองไปทุกที่ตั้งแต่ด้านบนนี้ก่อน เดี๋ยวจำได้ว่าฉันมาทัวร์แล้วไม่ใช่เหรอ ไม่น่าจะมีอะไรนะ เพราะว่าผมมาทัวร์แล้วตรงนี้ น่าจะใช่ตรงนี้ใช่ไหมที่ผมคิดอยู่ โอเคใช่เลย โอเคเนื่องจากมันใช่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เรามาทัวร์กันเลยดีกว่า โอ้ได้ snowman ด้วย ตรงนี้ผมขุดหลุมไปแล้วนะฮะ เงียบเงียบคาฟี เจ้าของร้านเหนื่อยแล้ว เอ๊ะใกล้นี้มีอะไร โอ้ เออเดี๋ยวฉันจะเอาไปเสิร์ฟเองไม่ต้องห่วง คือเสิร์ฟแบบเสิร์ฟตัวเองอะ ถ้าเรา stop ตรงนี้มันก็จะหยุดหมดแล้วนะ สวัสดี นายไม่ไปแข่งกับเขาอะ เพลงมันก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ เพลงก็ โอ้โหรถดูดาวยังกินน้ำไปเราไปที่อื่นกัน สำรวจที่แรกก็คือไม่มีอะไรนะฮะ แต่ผมเจอที่ที่นึง template เยอะแล้วผมไปคอมเมนต์ให้พี่โทก้าเวิลด์โอ้โหเจอเยอะมาก เจอแบบด้วยตัวเองแบบไม่ได้ไปดูคนอื่นอะ ไปตรงไหนกันดีนะ ตรงนี้แล้วกัน ที่จริงผมก็อยากไปที่แคมป์มากแต่ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน ล่า เจ็บ เราสนนะ โอเค อันนี้ผมเคยมาอยู่แล้ว โอเค มีหมีแพนด้าอ่าฮะใช่ มีตัวนี้ใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้หรือเปล่า ไม่นะ มันตัวแบบนี้นะคะ มีไหมเอ่ยแล้ว แกไปอยู่ทำไม เราจะค้นให้หมดเลย มีอะไร เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ในเต็นท์ เอาจะทำเป็ดฟรีเฉย <laughs> แบบงงๆนะฮะ กินได้ไหมเนี่ยหิมะ กินไม่ได้ เอ้ย ไปอยู่ในน้ำมันไม่ละลายก่อนเหรอนะ มีแค่อันเดียวใช่ไหม ถ้าใครเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากไปแชร์ต่อด้วยเนาะ แต่แบบไร้ประโยชน์นะสำหรับผม โอเคมาตัวเองมันก็ยากเช่นกัน นี่คืออะไร มาแล้ว โอเค น่าจะมีแค่ตรงเดียว โอเค มีแค่ตรงเดียว ไม่ ฉันอยากได้ถุงนอน ฉันจะร้องไห้ละ ไม่ได้ถุงนอนนะทุกคน ตรงนี้แล้วกัน โทรศัพท์ผมร้อนมากเลย เดี๋ยวพอเนี่ยผมจะเข้าไปในบ้านละ โทรศัพท์ร้อน โอ้ my god โอ้ยปวดรับ เบาๆหน่อย บ้านคนนี้สวยมากเลย นอนได้หลายคนอยู่นะ โอ้โห โคตรรกเลย ทุกคนดูดิ โคตรรกเลยอะ แต่เราจะมาหาความลับเราไม่ได้มาว่าเขาแล้วครับ ขนทุกอย่าง กองไฟ โอเค ในนี้ก็ไม่มีอะไร ผมอยากได้อันนี้กลับบ้าน เราลองมาทำการสูตรในหน้าทีนี้กันดีกว่า ก็คือผมก็ใช้ตัวนี้เป็นตัว เป็นน้ำตาลอันนี้ ก็อันนี้มารวมกัน Oh my god จะทำอะไรหลายอัน น่าจะหมดแล้วนะฮะ เนื่องจากความจำของผมมันก็บังเอิญไปไกล ก็ดังนี้ครับ มีอะไรไหม เฮ้ย มี เดี๋ยวผมค่อยมาเอาดีกว่านะฮะ แต่สวยนะวิวเขาอะ โอเค แผ่นซีดีไม่มีนี่หว่า ก็ว่าทำไมมันเป็น มีแค่นี้ โอเค ไม่มีตัวแทรมโปกแทรมเป็ดอะไรเลย โอเค เราจะไปตรงไหนนี่ ไม่เอาตรงนี้แล้วละกัน ตรงไหนที่เขาไปตั้งแคมป์มา มีแค่สองที่ ตรงนี้กดได้เหรอ ผมเพิ่งรู้ ผมไม่เคยสังเกต ผมเป็นคนตาบอดนะครับ แต่ถ้าใครไปดูคลิปมาเยอะไม่ต้องดูคลิปนี้ก็ได้นะ <laughs> คือดูไปแล้วไร้สาระล้วนๆอะ ไม่รู้เชื่ออะไรเลย โอเค แต่ผมอยากให้ผู้ติดตามเพิ่มจริงๆ ผมก็เลยพยายามทำคลิปยาวๆ ทั้งนั้นเยี่ยม ผมเอากลับบ้าน เอ้า อุ้ยเต็นท์สวย ผมขอเต็นท์กลับบ้านหน่อย จะเอานี่กลับบ้าน <laughs> ขโมย ข้าคือโจร ผมอะขโมยไปทุกที่แหละ ไม่ต้องถาม ผมอะเกิดมาก็ไม่เคยมีใครว่าผมไม่เคยขโมย เพราะว่าผมขี้ขโมย มีปลากระป๋องด้วย กินอาหารดีกว่างำงำงำ ตกปลาตั้งนานเนี่ย ตัวอะไรอะ น่ากลัว โอ้ my god สัตว์พวกนี้ อีขยะแขยง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีด้วยเหรอ เฮ้ย เอ้ย นี่นี่นี่ เราจะลองเอามาต่อให้ครบนะฮะ นี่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 เจออีกแขน ที่จริงอันนี้เจอนานแล้วแต่ไม่รู้มันคืออะไร มีอีกไหมอ่ะ ไม่ ฉันว่ามันต้องมีอีก ไม่ไม่ฉันไม่เชื่อว่ามันไม่มีแล้ว มีน่ากินน่านอนงำงำอร่อย โอเค มีอะไรไหม ขอดูหน่อยสิ แค่มีนี่ทำไมอ่ะ มีไหมมีไหม โอ้ มีแค่นี้นะฮะ อันนี้ไปติดแทนได้ไหม เราลองเอามันไปเลี้ยงอาหารดิ ผมมันจะโตแล้วแบบว่า นั้น ไม่เห็นโตเลย โห ปลาเต็มเลย ตั้งแกได้หลายตัวเลยแล้วนะ โอ้ยแบบได้เกินอ่ะไปมีตังค์นะ <gasps> งอมงอมงอม มีหมาหาย เราไปหาหมาตัวนี้กันเถอะ อ๋อนี่ไงมันอยู่นี่ เข้าไปอยู่ในภาพซะ นี่ มันก็อยู่เนี่ย นี่อันตราย มึงแดกมันไปซะ โอเค มีไหมมีไหม อุ้ยสวย ขโมยกลับบ้านเหมือนเดิม ขโมยกลับบ้านเหมือนเดิม ผมไม่น่าเปิดพัดลมเลย ใครเห็นมีตรงไหนคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะผมไม่รู้ผมเห็นใครแกกินไหม อุ้ยตัวอะไร นี่สล็อตเหรอ ขออนุญาตนะ แกเรียกมันว่าสล็อตได้ยังไง ในทั้งที่ตัวเหมือนไม่ใช่สล็อตเลย ตัวมันไม่ค่อยเหมือนสล็อตนะ แม่ครับ แม่ครับ มันจับผม อ้า ตายไปซะนะ ดังพวกคิว บรไอ้ผิดตัว เชื่อมันไม่ชินบุ ทุกคนกินงำ What? โอเค ผมเริ่มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมจะมีอะไรเพิ่ม เดี๋ยวผมมา เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด นี่ อย่าลืมกดไลค์ กด มันเป็นแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามมาหน่อยนะ เพราะผมขี้เกียจเขียนแล้ว บาย เจอกันใหม่คลิปหน้า